โย่วันนี้คุณออกกำลังกายกันหรือยังครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับทุกคนสำหรับ map ที่มีชื่อว่า Gym league นะ วันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าผมมีอะไรอัปเดตให้ทุกคนดูกันบ้างนะครับ อ่าอย่างแรกเลยนะครับ เห็นไหม เห็นหรือเปล่านะครับ นี่ นี่คือร่างใหม่ของเรานั่นเองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในร่างของเกาะแล้วนะ แล้วก็ ยิมที่เรามาถึงเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ ยิมที่สี่แล้วนะทุกคน นั่นก็คือยิมทองคำนะ ทั้งยิมนี้คือทำมาจากทองนะครับ ข้อสุดข้อตึงนะ รอบๆยิมนี่คือทำมาจากทองหมดเลยนะทุกคนนะ อารามมาก และที่มีอัปเดตเพิ่มเข้ามานะครับ ก็ทุกคนจะเห็นแถบด้านล่างนะครับ นี่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ แน่นอนครับว่า เราไปจัดมาหมดแล้วทุกแพ็คนั่นเองนะทุกคนนะ ก็ มี แพ็ค วี พี นะครับ นี่มีแพ็คยักษ์เขียวนะ ทุกอย่างนะที่เกี่ยวกับการฝึกนะ เราจัดมาหมดแล้วนะ อันนี้มันเกี่ยวกับการสุ่มนะ ผมเลยไม่ได้กดมานะครับ แล้วก็พวกยานะ พวกยานี้ก็ยังไม่ได้กดนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อน ตอนนี้มันยังขึ้นง่ายอีกไง เลยไม่ได้กดนะครับ อ่ะ จัดเต็มมาแล้วนะครับทุกคน ออร่าที่มีตอนนี้ก็ใช้เป็นออร่าของ วี ไอ พี นะ ใครที่กด วี ไอ พี ก็จะมีออร่าแถมมาให้นะ ส่วนท่า pose ตอนนี้มีท่า pose เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งท่านะ เออ side chest นะ ไงล่ะ โชว์กล้ามอกนิดหนึ่งนะฮะ ด้านข้าง ด้านข้าง <laughs> มันเป็น reroll สุ่มฟรีนะ เออ ก็ไม่ได้สุ่มอะไรใหม่นะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็กางเกงสีม่วงตัวโปรดของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเป้าหมายของเรานะครับ วันนี้เราจะ ไปให้ถึงร่างที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ร่างเกาะตรงนี้นะทุกคนนะ ถัดไปก็จะเป็นเอเลี่ยนนะครับ แล้วก็เพชรนะ นี่ นี่คือเป้าหมายของเราวันนี้นะครับ มาดูกันว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ในการไปไปถึงร่างเพชรนั่นเองนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเริ่มฝึกกันเลยดีกว่านะครับ และปัญหาเดิมนะ ก็คือเรื่องของค่าพลังงาน stamina เนี่ย อันนี้พี่ต้นก็ จัดมาแล้วนะครับ ก็มีทั้งหมด หกร้อย กว่าล้านนะครับ คิดว่าน่าจะเพียงพอสำหรับการฝึกวันนี้นะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะจัด โดบยาก่อนนะ เออ มันต้องโดบยาก่อน กินผงโปรตีน อะไรไม่รู้แหละนะ กินให้หมดนะครับ จัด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 นะ โอเค เดี๋ยวมันจะมีแข่งนะครับ ตอนนี้เรายังไม่แข่งนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มฝึกก่อนเลยนะครับ อย่างแรกเลยขอเริ่มจากกล้ามอกกล้ามแขนก่อนแล้วกันนะครับ นี่ ดูค่าสถิติก่อนนะทุกคนก่อนจะเริ่มฝึกอย่าลืมอย่าลืมดูค่าสถิติก่อนนะ แต่นี้ของเรามันยังไม่มีอะไรเลย ศูนย์หมดเลยครับ ยากมาก โอเค stamina เอาอยู่นะครับ แทบไม่ลดเลยนะ ถือว่า อ่า เป็นการปล่อยฟาร์มที่ <laughs> ช่วยได้เยอะนะครับ โอเค น่าจะยิงยาวได้นะครับ เอ้า พี่โงกุล พี่มาฝึกวิ่งอยู่ตรงนี้เองเหรอ ถึงว่านะครับ พี่เห็นเก่งมากเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ฝึกกล้ามหน้าอกกับแขนแล้วก็ ท้ายแขนนะ จนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะย้ายไปฝึกที่อื่นนะครับ โอ้โห ตัวโตเลยนะครับ อก อกผายไรผึ่งนะ แต่ตอนนี้ก้นเล็กอยู่นะ เพราะฉะนั้นที่ต่อไปที่เราจะไปเล่นนะครับทุกคน อ่า แน่นอนครับ เล่นขาก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราไปฝึกต้นขากันสักหน่อยนะครับ นี่ เอาจัดไปครับ อื้อหือ ดูพี่ยักษ์คนนั้น สุดยอดเลย ยก ยกอย่างกับยกนุ่นนะฮะ โอ้โห โหดเกินนะฮะ นี่เอาเบ่งพลังแล้วครับ เบ่งพลัง โอเค ตอนนี้ขาของเราก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเหลือน่องนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแข่งเพื่อเอาเงินก่อนนะทุกคน ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฝึกในส่วนของ กล้ามหน้าท้องแล้วก็ น่าจะ กล้ามหลังนะ เออ น่าจะเป็นกล้ามหน้าท้องแล้วก็ตัวแผ่นหลังของเรานะครับ เราลองเดินดูก่อนนะว่ามันมีตรงไหนที่น่าฝึกบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นซิกแพคนะครับ ซิกแพคตัวนี้น่าสนใจนะฮะ โอ้ได้กล้ามขาด้วยนะครับ เมื่อกี้เสียดายนะ เราไป ฝึกกล้ามขามาแล้วนะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ถ้าเรียงลำดับการฝึกดีๆก็น่าจะประหยัดเวลาได้เยอะนะทุกคน <laughs> ดูคนข้างๆ ดูคนข้างๆผมดิ กล้ามอย่างโตแต่หน้าตาแบบตะมุตะมิมากเลยเห็นไหม กล้ามตะมุตะมิเชียวนะครับ ตัดภาพมาดูเราครับ หน้าโหดมาก โอเคครับ ตอนนี้กล้ามส่วนหลังของเราก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ถัดไปตัวที่น้อยที่สุดก็น่าจะเป็นน่องนะ เดี๋ยว เราจะไปหาน่องกัน อัปเกรดน่องกันนิดนึงนะครับ แต่ทีนี้ส่วนของน่องเนี่ยมัน มันมีบางอันที่เราได้ไปแล้วไง โอเค น่าจะต้องอันนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็เริ่มทำการฝึกได้เลยนะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ มีร่างกายที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝึก ครบถ้วนทุกส่วนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการไปเปลี่ยนร่างถัดไปได้แล้วนะทุกคน นั่นก็คือร่างเอเลี่ยนนั่นเองนะครับ อื้อหือ ค่าเปลี่ยน น่าจะ หมื่นห้าพัน นะ โอเคดีนะครับ ที่เราลงแข่งมาระหว่างทางนะครับ เลยมีทอง กลับมาตัวผอมเหมือนเดิมแล้วนะฮะ ปิดออร่าแป๊บนึง ตัวดำเลย โอ้โห เป็นร่างเอเลี่ยนนี่เองนะครับ กางเกงน่ารักเชียวนะฮะ ฟิตเปี้ยอ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการฝึกเหมือนเดิมนะครับ เพื่อจะได้กลับไปที่ ร่างเพชรนะฮะ เราจะได้ไปเปลี่ยนร่างเพชรต่อนะ เดี๋ยวขอเริ่มต้นที่การ ซิทอัพก่อนเลยนะทุกคนนะ วิดพื้นนะ ไปลุยครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ เราก็ฝึกร่างของเอเลี่ยนจนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกส่วนแล้วนะทุกคน นี่ เป็นไงล่ะครับ เปิดออร่ามืดด้วย เมื่อกี้ไปสุ่มออร่าได้ออร่ามืดมานะครับ เป็นไงล่ะครับ อื้อหือ เข้ากับ ร่างนี้เหลือเกิน อ่ะ ปิดออร่าก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ย แน่นเปี้ยครับ <laughs> อย่างชอบเลยนะ กางเกงนะฮะ ตลกกางเกงมาก เออกางเกงโคตรเท่ ไงล่ะครับ โอ้โห ถึงหน้าตาถั่วจะโหดนะครับ แต่ว่ากางเกงก็สีชมพูนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเราไปทำการเปลี่ยนร่างสุดท้ายของวันนี้กันเลยดีกว่านะ ก็คือร่างเพชรนั่นเองนะครับ โอ้ยใช้เงินในการเปลี่ยน สองหมื่น เลยนะทุกคนนะ เยอะจัดนะครับ อย่าลืมลงแข่งเก็บเงินระหว่างทางไว้ด้วยนะครับ ไม่งั้นจะหาว่าไม่เตือนนะ บอกไว้ก่อน อ่า ส่วนร่างน้ำก็คือเราต้องไปเปลี่ยนที่ยิมถัดไปนะครับ นี่ได้มาแล้วครับร่างเพชรนะครับ มันดูแบบว่า ไม่ค่อยเท่เลยนะ เพราะว่ามันยังไม่มีกล้ามนะครับ มันเหี่ยวแห้งนะ นะ ทุกคนต้องไปฝึกก่อนนะครับ ตอนนี้เรายังเปิดยิมถัดไปไม่ได้นะ เราต้องฝึกร่างนี้ให้เต็มก่อนนะทุกคนนะ ฉะนั้นก่อนอื่นเลยกินโปรตีนที่เพิ่งได้มาก่อนนะครับ โอ้โห โปรตีนขนาดใหญ่ โอเค ฝึกครับ ฝึกต่อนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ อ่า ร่างเต็มร้อยกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผม และแล้ววันนี้นะครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ การฝึก ร่างเพชรนะ ให้เสร็จสมบูรณ์นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุก อย่างนะครับ นี่ยังไงล่ะ ร่างเพชรของเราตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างแล้วนะทุกคน นี่ครับ โอ้โห จากตอนแรกที่ดูเหี่ยวๆนะ ตอนนี้ บึกกึกนะฮะ บึกกึกเลยนะครับ กางเกงสีม่วงตามสไตล์นะฮะ <laughs> เออ โคตรเท่ โคตรเฟี้ยวนะครับ กับหน้าตาอันหล่อเหลาของเรานะครับ เป็นไงล่ะครับ โอ้ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับร่างเพชรวันนี้นะ แล้วก็ตอนนี้เราก็ทำการเปิดยิมถัดไปได้แล้วนะทุกคนนะ ใช้เงินหนึ่งแสนนะ โอ้โห เงินไม่พอนะครับ เดี๋ยวต้องเปิด เอ่อ ลงแข่งเพิ่มนะทุกคน เออ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ ว่าอยากเห็นคลิปรีวิวเกมแนวนี้อีกหรือว่าเกมไหนก็บอกได้นะครับสำหรับวันนี้พี่ต้นขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ กับยิมใหม่นะฮะ รอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ